ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่อไป ข้อธรรมที่123ไม่ว่าเราจะออกบวชหรือไม่ออก จะตัดจากทุกสิ่งทุกอย่างหรือไม่ตัด เมื่อเวลานั้นมาถึง มัน ก็จะต้องดับไปจากเราอยู่ดี การที่เรา ตัดจากทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เหมือนเป็นการที่เรา เตรียมตัวพร้อม กับการจะเกิด ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่เสมอ และเมื่อ เวลานั้นมาถึง มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้เลย เมื่อมันดับจากเราไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น แสวงหา ทางพ้นทุกข์ ฝึกฝน จากการละ การตัด การวาง จากสรรพสิ่ง ละจากโลก ก็เหมือนการที่เรา ฝึกฝนตน ให้รู้เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ว่าสักวันหนึ่ง เราก็จะต้องจากที่นี่ไป หรือสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ที่เรามี เขาก็จะต้องจากเราไป ถ้าเราไม่ไป เขาก็ไป ถ้าเขาไม่ไปจากเรา เราก็ต้องไปจากเขา ไม่มีทางหรอก ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ การที่เรา ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ หากเวลานั้นมาถึง ก็จะทำลายให้เราเจ็บปวด ทรมาน แต่การที่เราฝึกฝน และดึงตนเองออกมาจาก สิ่งของเข้าของ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ก็เป็นการฝึกเรา ในการพลัดพรากการจาก ฝึกการตัดเมื่อเราฝึกฝนตน จนเรานั้น พ้นแล้วจากการยึดถือ เมื่อเวลานั้นมาถึง เราก็จะไม่เจ็บปวด เขา จะจากเราไป เราก็จะเห็นเป็นธรรมดา แม้เรา จะต้องจากเขาไป เราก็จะเห็นเป็นเพียงแค่ ธรรมดา และอานิสงส์ ของการฝึกตัด ฝึกวางนั้น มันก็ไม่ได้แค่ ฝึกการปล่อยวาง การที่เรายึดถืออยู่ เมื่อครั้งเราตายไป เราก็ยังคงต้องวนกลับมา ยึดถืออยู่อย่างเดิม เมื่อครั้งเราพลัดพรากจาก เราก็ต้องเจ็บปวด ไม่ว่ามันจากเรา หรือเราจากมัน แล้วเราก็ต้องวนกลับมา เจอแบบนั้นอีก ยึดอีก ทุกข์อีก ตายแล้วตายอีก จากแล้วจากอีก ความทุกข์ไม่มีสิ้นสุด เหมือนเด็กคนหนึ่ง วันนี้ก็ร้องไห้ แล้วก็ผ่านไป พรุ่งนี้ ก็วนกลับมา อยู่ที่เดิม แล้วก็ร้องอีก อยู่อย่างนั้น ซ้ำๆไม่รู้จักจบสิ้น แต่การที่เราฝึกตัด ฝึกปล่อยวาง ไม่ยึดถือยึดมั่นในสิ่งใด หากเราตายไป เราก็ไม่เจ็บปวด หรือสิ่งของทั้งหลายเหล่านั้น จะพลัดพรากจากเราไป เราก็ไม่เป็นไร เพราะเราได้เตรียมตัวไว้แล้ว ได้รู้แล้ว วางแล้วจากสรรพสิ่ง เมื่อเราตายไป เราก็พ้นจากความเจ็บปวด เมื่อครั้งเราไปจากกายสังขาร ที่เป็นกายเนื้อนี้แล้ว ก็ไม่มีสิ่งใดครอบงำเราได้อีก ทำให้เรา ต้องกลับมาวนได้อีก เราก็เปรียบเสมือน เป็นผู้ที่เป็นอิสระ หลุดพ้นจากอำนาจ ของมันอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรามาเกิด เพื่อสอบจิตของเราเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ เขา ก็อยู่คู่กับโลก มีตั้งขึ้นอยู่และดับไป เป็นธรรมดาของเขา เราเองต่างหาก เรามาจากไหน เราเกิดมา แล้วเรา จะมาทำอะไรที่นี่ หลังจากที่เราตายไปแล้ว เราล่ะ เราจะไปไหน สิ่งทั้งหลาย มันมีอยู่กับโลก รวมถึงร่างกาย ที่เรามาหยิบยืมในการดำรงชีวิต ในแต่ละรอบวัน เมื่อหมดเวลาของการหยิบยืมแล้ว เราก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ แล้วเราจะมาลุ่มหลง กับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นทำไม ตอนมา ก็มามือเปล่า พอจะกลับ ก็ต้องกลับมือเปล่า ไม่มีอะไร มากับเรา กลับกับเรา แล้วเรา จะยึดถือ ยึดมั่น เป็นทุกข์ เร่าร้อน สร้างกรรม เพื่อให้ได้มันมา เพื่ออะไร ลูกทั้งหลาย จงปล่อยวางเสียเถิด แล้ว การกลับไปของลูก จะไม่มีสิ่งใด ที่เกี่ยวลูกเอาไว้ ให้ต้องกลับมาอีก เมื่อเรา ยึดถือสิ่งใดเอาไว้ พอเราตายไป สิ่งนั้นก็จะเป็นตัวเกี่ยว ดึงเรากลับมา จนกว่าเรานั้น จะวาง จากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ยึดถือ อะไรเลยแม้แต่ร่างกายของเรา เราจึงสามารถที่จะหลุด ไปสู่จุดที่ไม่ต้องมาเวียนตาย เวียนเกิดอีก ถ้าเรา ยึด ในคนรัก คนรักก็จะเป็นตะขอเกี่ยวเราไว้ ถ้ายึดในบ้าน ทรัพย์สินเข้าของทั้งหลาย ก็จะเป็นสิ่ง เกี่ยวเราไว้ ถ้ายึด ใน ความดี ความดีก็จะเป็นสิ่งเกี่ยวเราเอาไว้ คือทำดีและลุ่มหลง อยู่ในความดี แล้วก็คิดว่า ฉัน จะมาเพื่อสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ คือยึดความดีเอาไว้ เราก็ต้องกลับมาอีก ไม่ว่าเรา จะยึดถือ ยึดมั่นในสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะเป็นตัวเกี่ยวเรากลับมา แม้แต่ร่างกายของเรา ถ้าเรา ยึดถือยึดมั่น ในร่างกายนี้ อัตตาตัวตนที่มีอยู่ สิ่งนั้นก็จะเป็นตะขอเกี่ยวเราอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ยหากว่าลูกนั้นปรารถนา ที่จะเป็นผู้พ้นทุกข์แล้ว จงเอาตะขอ ที่จะเกี่ยวลูกทั้งหลายนั้น ดึงออกไปทิ้งไปเถิดลูก จะได้ไม่มีสิ่งใดเกี่ยวลูกให้ต้องกลับมาอีก ต่อไป ข้อธรรมที่124สิ่งที่เราได้พบเห็น และคิดว่าดีแล้ว ดีที่สุดนั้นเป็นสิ่งที่เราคิดเอง เพราะแท้ที่จริงแล้วบนโลกนี้ ยังมีสิ่งที่ดีกว่านั้นอยู่อีกมากมาย เพียงแต่เรายังไม่เห็นเท่านั้นเอง สิ่งที่มีอยู่ซึ่งเรายังมองไม่เห็นนั้น มากมายจนเราไม่สามารถเห็นได้ทั้งหมด แม้ว่า จะต้องใช้เวลาทั้งหมดของชีวิตเรา แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่มีความทุกข์ซ่อนอยู่ในนั้น คือการเกิด การแก่ การเจ็บและการตาย สิ่งทั้งหลายนั้นจึงควรสละละเสีย และมองให้เห็น ความไม่ดี ที่หลอกตาเราอยู่ เพื่อรู้เห็นตามความเป็นจริง แล้วจะได้ไม่หลงอยู่กับมันอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย บางครั้งบางที เราอาจจะคิดว่า สิ่งนี้สวยงามมากละ และเราก็ลุ่มหลงอยู่กับสิ่งนั้น ทีนี้เราไปเจอ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นของเพื่อน เป็นของคนนั้นคนนี้ ที่เรารู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดี สวยกว่าของเราอีก ดีกว่าของเราอีก เรา ก็จะขวนขวายดิ้นรนเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา พอได้สิ่งนั้นมา ก็มีสิ่งที่สวยกว่าอีก เพราะว่าโลกนี้ ก็มีสิ่งที่สวยดี งามหลอกตาหลอกใจหลอกเราไม่มีที่สิ้นสุดเลยยุคนี้มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เข้าของ เป็น เครื่องใช้ เป็นบ้านเรือนเป็นอะไรก็ตาม ยุคนี้ก็ว่าสวยแล้ว ต่อไป ยุคใหม่ ผ่านไปอีก 5-6 ปี เด็กอีกรุ่นหนึ่งโตขึ้นมา ก็มีสิ่งที่สวยกว่านั้นอีก มีสิ่งที่น่าสนใจน่าปรารถนามากกว่านั้นอีก ยุคตั้งแต่สมัยเราเด็กๆจนถึงตอนนี้เปลี่ยนไปหมดแล้ว เขาทันสมัยไปหมดแล้ว มีรถก็ใหม่ สวยกว่าเดิม มี แบบบ้านก็สวยกว่าเดิมสังคมก็เปลี่ยนไปหมด เราวิ่งตามมัน ขวัญขวายดิ้นรน เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด เราตามเขาไม่ทันหรอกลูก สิ่งที่ยังซ่อนอยู่ สิ่งที่ยังมีอยู่เยอะแยะมากมาย ที่เรายังไม่เคยเห็น ไม่รู้ ว่าเป็นแบบไหน สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น มันก็ มีขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา จนทั้งหมด เวลาของชีวิตเรา เราก็ไม่สามารถหรอกลูก ที่จะไปเอาสิ่งดีๆสิ่งสวยๆที่หลอกตาหลอกใจเราเหล่านั้น มาครอบครองจนหมด ตายแล้วตายอีก ก็ยังไม่สามารถเลยลูกเอ๋ย ที่จะได้มาทั้งหมด มีแต่ ความทุกข์เท่านั้น ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น คือความดิ้นรนขวัญขวาย การยึดมั่นถือมั่นลุ่มหลงต่างๆความอยากได้อยากมีอยากเป็น อยากรวย สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ซ่อนเร้นเอาไว้อยู่ ทีนี้พอเราลุ่มหลงในสิ่งต่างๆเหล่านั้น สมมติว่า อยากจะได้รถสักคันสวยๆ แต่ไม่มีเงิน ก็เลยไปทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มา ไปทำอาชีพ ที่ไม่สุจริต เพื่อให้ได้มันมา ปล้นเขาบ้างจี้เขาบ้าง ขโมยมาบ้าง เพื่อให้ได้มา ทีนี้เราก็ลุ่มหลงแล้ว ติดหนี้กรรมแล้ว ความลุ่มหลงความเป็นทุกข์ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นทั้งหลายเหล่านั้น ทุกข์ไม่พอ ยังฉุดดึงเรา ให้ไปติดหนี้กรรม ต้องไปเกิดอยู่ในนรกบ้าง กลับมาเกิดเป็นสัตว์บ้าง ต้องเวียนตายเวียนเกิดเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ที่หลอกล่อเรา ทำให้เราลุ่มหลงต่างๆทีนี้ เราไม่พ้นจากการเวียนตายเวียนเกิด เมื่อชดใช้กรรมแล้วก็ต้องมาเกิดอีกเมื่อมีเกิด ก็มีแก่มีเจ็บและมีตาย การเกิดการแก่การเจ็บและการตาย สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นทุกข์อีก มีแต่ทุกข์เท่านั้นลูกเอ๋ย นอกจากทุกข์แล้ว ไม่มีอะไรเลย สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น มีแต่หลอกเราทั้งนั้นเลยลูกเอ๋ย นอกจากหลอกเราแล้ว ไม่มีอะไรเลย ลูกทั้งหลาย จงมองให้เห็นความเป็นจริงเถิดว่า โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ สรรพสิ่งมีมากมาย สิ่งสวยงามมีไม่สิ้นสุด สิ่งเลิศหรูมีไม่จบสิ้น เราหรือจะไปไขว่คว้ามาเป็นของเราจนหมดได้ แม้ต้องใช้เวลา ทั้งหมดของชีวิต ก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองมันทั้งหมดได้เลย จงปล่อยวางเถิดลูกเอ๋ย จงปล่อยวาง แล้วมองให้เห็นความเป็นจริงว่า ถึงแม้ว่าเรา จะได้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาครอบครอง ก็มีแต่ ความทุกข์ความเร่าร้อนทั้งนั้น มันไม่ใช่ความสุขเลย มันมีแต่ทุกข์ ที่จะให้เรา ดิ้นรนขวนขวายก็เป็นทุกข์แล้ว อยากได้ก็เป็นทุกข์แล้ว ต้องพลัดพรากจากมัน ก็เป็นทุกข์อีกแล้ว เมื่อไม่สมหวัง ที่จะได้ครอบครอง ก็เป็นทุกข์อีกแล้ว ความทุกข์ทั้งนั้นที่เกิดขึ้นกับเรา ได้มาจะรักษายังไง ดูแลยังไงไม่ให้เสื่อมไป ไม่ให้หายไป ก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น แล้วจงปล่อยวาง ทำตนให้แจ้งในสรรพสิ่ง เห็นสิ่งที่หลอกเราอยู่ แล้วจง ละเสีย สละมันคืนเสียเถิดลูก อย่ามัวแต่ลุ่มหลงเป็นทุกข์เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเลย แล้วลูกนั้น จะไม่โดนมันหลอก ให้ลุ่มหลงเป็นทุกข์จมอยู่ กับมันอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย พิษของมันนั้นช่างแรงนัก หลอกให้เราเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ตั้งแต่ต้นจนจบ จบแล้วกลับมาวนใหม่ ก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้น จงเดินจากมันเสียเถิด ถอดถอนความลุ่มหลง ที่หลงอยู่ในสิ่งที่เราคิดว่า ดีที่สุดแล้วสวยที่สุดแล้วจะต้องได้สิ่งที่สวยอย่างนั้นมาครอบครอง ดีอย่างนั้นมาครอบครองเธอ แล้วลูกนั้นจะได้พบกับความสุข ที่เป็นความสุขอย่างแท้จริง สาธุ